โดยปกติแล้วนะคะคอนโดส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ทันสร้างเสร็จเขาก็เปิดขาย presale กันแล้ว แต่ไม่ใช่กับที่นี่ค่ะ เขาเลือกที่จะสร้างให้เสร็จก่อนแล้วค่อยขาย คนซื้อจะได้เห็นของจริง วิวที่ได้จริงๆ ก่อนที่จะตัดสินใจจ่ายเงินค่ะ The Sneak วันนี้ค่ะ เราพามาชมโครงการ The Base Urban พระราม 9 จากแสนสิริค่ะ เป็นโครงการ High Rise พร้อมอยู่ที่มีจำนวนยูนิตน้อยที่สุดในโซนนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับส่วนกลางที่ take view มุมสูงได้กว้าง บรรยากาศดีค่ะ
มีห้องให้เลือกหลากหลายแบบแปลนเลยค่ะ รวมถึงห้องเพดานสูงด้วย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย เปิดตัวมาในราคาเริ่มต้น 3.79 ล้านบาทค่ะ บนทำเลติดกับถนนพระราม 9 ใกล้รถไฟฟ้า 2 สาย ทั้ง MRT สีน้ำเงิน แล้วก็ในอนาคตยังมีสายสีส้มเพิ่มเข้ามาด้วยค่ะ
ค่ะ โดยโครงการนี้นะคะ เขาเพิ่งเปิดให้ชมตึกจริงไปเมื่อวันที่ 13-14 กันยายนนี้เองค่ะ ของจริงจะเป็นยังไงตามเราสองคนไป Sneak กันเลยค่ะ มาดูทำเลที่ตั้งของโครงการนี้กันบ้างค่ะ เขาตั้งอยู่ติดถนนหลักอย่างถนนพระราม 9 เลยนะคะ มองเห็นได้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องเข้าซอยเลย โดยโครงการจะอยู่บริเวณแยกผังเมืองใกล้กับจุดกลับรถเลยค่ะ จะกลับรถไปแยกพระราม 9 หรือถ้ามาจากฝั่งรามคำแหงแล้วจะเข้าโครงการก็กลับรถไม่ไกลค่ะ อีกอย่างก็คือจะขับรถไปกลับโซนพระราม 9 ก็ง่ายค่ะ โดยใช้ถนนวัฒนธรรมขับตรงไปเชื่อมยังถนนรัชดา ออกตรงเดอะสตรีทแล้วก็ไปต่อถึงแยกพระราม 9 ได้ง่าย ขากลับก็เลี้ยวซ้ายจากแยกพระราม 9 เข้ามาโครงการได้เลย เป็นลูปที่ใช้ง่ายไม่ซับซ้อนค่ะ แต่ทั้งนี้ในช่วงเวลาเร่งด่วนในโซนนี้ก็รถค่อนข้างเยอะนะคะ แนะนำให้เผื่อเวลากันด้วยค่ะ
เป็นทำเลที่ตอบโจทย์คนที่ทำงานแล้วก็คนที่ใช้ชีวิตประจำวันอยู่โซนพระราม 9 เลยค่ะ เพราะว่ารายล้อมด้วยออฟฟิศใหญ่ๆหลายแห่งเลยค่ะพี่แป้ง รวมถึงมีห้างสรรพสินค้าอย่างเซ็นทรัลพระราม 9 ฟอร์จูนทาวน์ เดอะสตรีทรัชดา เอสพลานาดรัชดา และยังใกล้กับซอย RCA ที่มีร้านอาหารให้เลือกอีกเพียบเลยค่ะ ใกล้รถไฟฟ้า 2 สายทั้ง MRT สีน้ำเงิน สถานีพระราม 9 ประมาณ 800 เมตรกว่าๆและในอนาคตจะมีรถไฟฟ้าสายสีส้มให้ใช้งานด้วย ใกล้สุดเป็นสถานีรฟม ห่างจากโครงการประมาณ 300 เมตรเท่านั้น คาดว่าจะเปิดให้บริการในช่วงปี 2570 ถึง 2571 ค่ะ
จุดเด่นแรกของโครงการนี้ที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือเขาเป็นคอนโดใหม่ที่สร้างเสร็จก่อน แล้วค่อยขายนะคะ ไม่ได้เปิดขาย presale ในช่วงที่ตึกกำลังก่อสร้างเหมือนคอนโดทั่ว ๆ ไป ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ คนซื้อก็จะต้องพิจารณาจากการดูแปลน ดูผัง ดูโมเดล ดูภาพ render หรือถ้าจะดูห้องตัวอย่างเนี่ยก็มักจะมีเฉพาะ type หลักๆ ไม่ได้มีให้ดูครบทุก type เนาะซึ่งในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเราเลือกซื้อเป็นคอนโดตึกเสร็จเนี่ยเราจะได้เห็นของจริงทุกอย่างก่อนจ่ายเงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศของโครงการจริง ๆ คุณภาพการก่อสร้างของตัวอาคาร แล้วก็ภายในห้องของเรา รวมถึงวิวที่ได้ เราจะเห็นวิวของจริงของทุกห้องเลยเนาะแล้วอีกอย่างนะคะก็คือไม่ต้องรอก่อสร้าง 2-3 ปี จ่ายเงินแล้วก็รอตกแต่งอีกนิดหน่อยก็พร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
จุดเด่นถัดมาคืออะไรคะน้องแทน
จุดเด่นต่อมานะคะก็คือเขาเป็นคอนโด high-rise ที่มีจำนวนยูนิตน้อยสุดในโซนนี้เลยค่ะ โดยโครงการรอบข้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนโด high-rise ที่มีจำนวนยูนิตประมาณหลักพัน ที่มี 300-400 ยูนิตเนี่ยมีแค่ไม่กี่แห่งเลยค่ะ การที่จำนวนยูนิตน้อยกว่าเพื่อนเนี่ยก็จะทำให้ได้บรรยากาศที่ไม่วุ่นวาย ส่วนกลางก็มีคนใช้ไม่เยอะจนเกินไปค่ะ การจัดการแล้วก็ดูแลภายในโครงการเนี่ยก็ทำได้อย่างทั่วถึงเลย
ใช่ค่ะ ทีนี้มาพูดถึงฟังก์ชันกันบ้างนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เขาจะดีไซน์ไว้เป็น drop off เผื่อเพื่อนมาส่งก็ส่งปุ๊บก็วนออกได้เลย แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะเป็นจุดส่งของ Delivery เผื่อเราสั่ง Grab สั่ง LINE MAN อาหารพวกนี้เนาะเขาก็จะมีพื้นที่วางให้เอาไว้นะคะ เป็นสัดส่วนดูเรียบร้อยเลย ส่วนพื้นที่ด้านในนะคะ เขาดีไซน์ไว้เป็นห้องล็อบบี้ ดีไซน์ฝ้าเพดานสูงโปร่งเลยนะคะทำให้ได้บรรยากาศที่ดู grand ดูโอ่โถง แล้วก็เสริมด้วยมีการติดตั้งเป็น chandelier ทำให้ space ตรงนี้นะคะ ดูเต็มดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วอีกอย่างจะเห็นได้ว่า character ของเขาจะเน้นเป็นสีแดง เห็นตั้งแต่ตัวอาคารแล้วก็การตกแต่งภายในเลยนะคะทำให้ได้บรรยากาศที่ดูแบบ active ดูสดชื่นสดใส ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ตรงนี้ก็จะวางเป็นโซฟาสำหรับพักผ่อนนั่งคอยเผื่อเพื่อนมาหานะคะ แล้วก็ไฮไลท์เลยคือโซฟาตัวนี้น้องแทนอันนี้เป็น high-end แบรนด์จากอิตาลีนะคะ
ยังไงคะ
แบรนด์ Cassina เป็นรุ่น Soriana Armchair นะคะ ดีไซน์แบบโค้งมนดูนุ่มฟูนะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะ นอกจากจะสำหรับนั่งรอนั่งเล่นพักผ่อนแล้ว นี่เขาเป็นจุดที่ไว้นั่งรอรถด้วยค่ะ เพราะว่าที่จอดรถของที่นี่นะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นระบบ automatic parking นะ โดยรวมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 54%ซึ่งถือเป็นจำนวนที่จอดรถในคอนโด high-rise ที่สูงเป็นลำดับต้นๆในโซนนี้เลยนะคะ โดยที่จอดรถนะคะ เขาจะมีที่จอดรถแบบช่องจอดปกติอยู่ด้านหน้าประมาณ 7 คันนะคะ แล้วก็เป็นระบบ automatic parking อยู่ที่ 162 คัน ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของที่นี่เลย โดยลิฟต์ช่องจอดเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านข้างนะคะ มี 3 ช่องด้วยกัน โดยบริเวณนั้นนะคะจะมีการตีเส้น guideline สำหรับการขับรถเข้าไปจอดนะ แล้วก็space ด้านหน้าเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ประมาณ 6-8 เมตรค่ะ automatic parking ของที่นี่นะคะ เขาจะรองรับรถไซส์ซีดานแล้วก็ SUV ได้ด้วย ส่วนความเร็วของลิฟต์นะจะใช้การรออยู่ที่ประมาณ 2-3 นาที ซึ่งเราอะสามารถกดเรียกรถของเราได้จากบริเวณล็อบบี้นี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเดินเชื่อมโยงไปยังลิฟต์จอดจากในอาคารได้เลยด้วย แล้วก็ขอเสริมนิดนึงสำหรับคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเขาก็มีระบบ
ค่ะ
EV Charger รองรับอยู่ 2 จุดบริเวณด้านหลังโครงการด้วยค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ฝั่งนี้เขาจะมีโถงแจกไปยังออฟฟิศของนิติบุคคล แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็น mailbox ที่จะมีsmart locker ให้ด้วยให้ลูกบ้านเนี่ยมารับพัสดุได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับลิฟต์โดยสารของลูกบ้านนะคะ จะอยู่บริเวณด้านข้างล็อบบี้ตรงนี้เลยมี 2 ตัวด้วยกัน ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปใช้ยังส่วนกลางหลักๆ หรือว่าลิฟต์โดยสารเนี่ยจะต้อง face scan ก่อนนะ เป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่ทางโครงการเขาเตรียมไว้ให้ค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 27 กันบ้างค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะที่ชั้น 22 เนี่ยเขาจะมีสวนส่วนกลางให้ลูกบ้านได้ใช้งานออกมาชมวิวกันได้ด้วยนะคะ แต่สำหรับส่วนกลางหลักๆของที่นี่เนี่ยเขาจะจัดเอาไว้ที่ 3 ชั้นบนสุดของอาคารทำให้สามารถ take view มุมสูงได้บรรยากาศดีเลยค่ะ
อย่างที่ชั้นนี้นะคะ ฟังก์ชันหลักๆเลยก็คือจะเป็นตัวสระว่ายน้ำระบบเกลือ มีขนาด 5 คูณ 25 เมตรค่ะ ก็อยู่ในร่มด้วยสามารถมาว่ายน้ำออกกำลังกายได้ทั้งวันเลย
แล้วอีกอย่างที่พี่ชอบนะก็คือราวกันตกเขาจะใช้เป็นกระจกหมดเลยทำให้ take view ได้ดูโปร่งๆเลยค่ะ
แล้วนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนอยู่หลายจุดรอบๆสระเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ด้านข้างนะคะเขาจะมีห้องน้ำแยกชายหญิงเตรียมไว้ให้นะคะ ด้านในมีล็อกเกอร์ แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำด้วย แล้วก็ด้านในนะคะเขาจะมีเป็นห้องน้ำสำหรับผู้ใช้งานรถเข็นมาด้วยนะคะ
ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องซักผ้าหยอดเหรียญได้ แล้วถัดไปอีกเนี่ยก็จะเป็นจุดนั่งเล่นพักผ่อนอีกหนึ่งจุดค่ะ
ขึ้นมาที่ชั้น 28 กันบ้างค่ะ ฟังก์ชันส่วนกลางหลักๆของชั้นนี้นะ เขาจะอยู่ indoor ห้องแอร์เย็นฉ่ำๆเลยค่ะน้องแทน
ค่ะ
โดยฟังก์ชันแรกนะคะจะเป็น co-working space ห้องกว้างๆเลย เราสามารถมานั่งเล่นพักผ่อนอ่านหนังสือทำงานก็ได้ หรือใครนะคะอยากประชุมออนไลน์ต้องการพื้นที่เงียบๆเป็นส่วนตัวหน่อย เขาก็มี focus room อยู่ 2 ห้องนะคะ หรือใครที่อยากประชุมเป็นกลุ่มนะ ด้านข้างก็จะมี meeting room ค่ะ รองรับได้ประมาณ 6 คนภายในห้องมีหน้าจอแล้วก็มีไวท์บอร์ดรองรับเอาไว้เรียบร้อยเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนอีกจุดหนึ่งก็ถ้าใครทำงานเหนื่อยๆแล้วหิวก็สามารถมาใช้บริการตู้กดน้ำกดขนมกันได้ค่ะ
สะดวกเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดนะทุกคน โซนด้านในสุดนะคะ จะเป็นห้องออกกำลังกายของที่นี่ค่ะ ห้องใหญ่เลย แล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายครบ ทั้ง cardio แล้วก็ weight training นะคะ สามารถใช้งานพร้อมกันประมาณ 10-12 คนได้ แล้วก็โซนด้านในเขาจะกั้นโซนเอาไว้สำหรับคนที่อยากยืดเส้นยืดสายนะคะ เรามาเล่นโยคะก็ได้ แล้วเขาจะมีเครื่อง Pilates Reformer เตรียมไว้ให้ด้วย จะเห็นได้ว่าส่วนกลางหลักๆของที่นี่เนี่ยเขาจะจัดไว้ในตำแหน่งที่สามารถ take view ฝั่งทิศตะวันออก แล้วก็ทิศเหนือเป็นหลักเลยนะคะ เพราะว่าเป็น2ทิศที่ได้วิวค่อนข้างโล่งของที่นี่ค่ะ
และยังมีสวนบนชั้น 29 ด้วยนะคะ มีพื้นที่ให้ออกไปนั่งเล่นพักผ่อน ชมวิว หรือจะมาปาร์ตี้สังสรรค์กันก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกิมมิคอย่างแสนสิริ Backyard มีการปลูกพืชผักสวนครัวให้สามารถนำเก็บไปใช้ประกอบทำอาหารได้ด้วยค่ะ
จุดเด่นถัดมานะคะก็คือห้องที่นี่เขามีให้เลือกหลากหลายแบบแปลนเลยเนาะ โดยหลักๆเนี่ยจะแบ่งได้ 7 type ด้วยกันนะคะ สามารถรองรับตั้งแต่การอยู่อาศัยแบบ 1-2 คนไปจนถึงครอบครัวไซส์เริ่มต้นได้เลย แล้วก็มีห้องให้เลือกทั้งแบบห้องฝ้าเพดานสูงปกติ 2.55 เมตร แล้วก็ห้องฝ้าเพดานสูง 4.45 เมตรด้วยค่ะ โดยห้องตัวอย่างที่เราจะพามาดูวันนี้นะคะ ก็คือห้อง one bed ขนาดประมาณ 34.5 ตารางเมตร ซึ่งเป็น type ที่มีเยอะที่สุดของที่นี่เลยนะคะ ส่วนรูปแบบการขายของที่นี่นะคะ เขาจะเป็น fully fitted ที่ได้ชุดสุขภัณฑ์ ชุดครัวแบบจัดเต็ม แล้วก็ได้แอร์มาด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้สำหรับใครที่เน้นสะดวกหรือเป็นสายลงทุนปล่อยเช่า อยากให้ห้องพร้อมอยู่เร็วๆเนี่ยเขาก็มีแพ็กเกจขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทั้ง built-in และลอยตัว รวมไปถึงมีแพ็กเกจของเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยค่ะ ซึ่งราคาก็จะขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็type ห้องนะคะ ทีนี้มาดูฟังก์ชันของห้องนี้กันบ้างค่ะ เดี๋ยวแป้งพามาดูโซนหน้าห้องก่อน ประตูของห้องนี้นะคะ เขาจะติดตั้ง digital door lock มาให้ด้วย สามารถใช้งานได้ 5 ระบบเป็นมาตรฐานเลยนะคะ แล้วก็พอเข้ามาตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันของครัว ซึ่งเป็นครัวแบบปิดนะคะ กั้นแยกโซนด้วยประตูกระจกบานเลื่อน ดังนั้นก็จะได้ความโปร่ง แต่ก็ยังกันกลิ่นได้ค่อนข้างดีนะคะสำหรับชุดครัวที่ได้ ก็จะได้เซตล่างแล้วก็เซตบนถึงตรงนี้นะ เซตนี้จะไม่ได้นะคะ แล้วก็ชุดครัวเนี่ย top เขาจะเป็นหินเทียม แล้วก็มีbacksplash มาให้ด้วยทำให้สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ ส่วนอุปกรณ์ครัวนะ ก็จะมีอ่างล้างจาน1หลุม พร้อมกับเตาไฟฟ้า 2 หัว แล้วก็จะมีhood ดูดควันแบบระบายออกมาให้ด้วยค่ะ เซตบนนะคะเขาจะมีการเตรียมพื้นที่สำหรับวางไมโครเวฟมาให้ด้วย แล้วก็ข้างล่างนะคะ ตรงนี้จะเหลือพื้นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้าเอาไว้ให้ด้วยค่ะ พื้นห้องครัวนะคะ เขาจะใช้เป็นพื้นกระเบื้องขนาด 60 คูณ 60 เซนติเมตร ดังนั้น เวลาทำอาหารน้ำหกก็สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะมีพื้นที่สำหรับวางตู้เย็นได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำของห้องนี้ค่ะ ซึ่งลักษณะจะเป็นห้องน้ำแบบ Double Access ก็คือเข้าได้จากห้องครัว แล้วก็เข้าจากห้องนอนได้ด้วยค่ะ ลักษณะจะเป็นห้องน้ำแบบ Open Plan นะคะ ซึ่งคอนโดที่มีcharacter แบบนี้ในโซนพระราม 9 เนี่ยไม่ค่อยมีนะ โดยห้องน้ำนะคะ เขาจะแยกส่วนแห้งกับส่วนเปียกชัดเจนเลย บริเวณนี้ก็จะมีโถสุขภัณฑ์แล้วก็อ่างล้างมือ มีช่องเก็บของด้านล่าง แล้วก็กระจกตรงนี้สามารถเปิดเก็บของด้านในได้ด้วยนะคะ ส่วนอีกฝั่งเนี่ยจะเป็นพื้นที่อาบน้ำซึ่งกั้นโซนด้วยฉากกั้นกระจกมาให้เรียบร้อย ห้องค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็มีที่อาบน้ำทั้งแบบ rain shower แล้วก็ hand shower เลย ทีนี้มาดูห้องนั่งเล่นกันบ้างค่ะ น้องแทนรออยู่ตรงนี้เลย
ห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาเปลี่ยนพื้นเป็นลามิเนตลายไม้ค่ะ ให้บรรยากาศที่ดูอบอุ่นมากขึ้น ส่วนฟังก์ชันนะคะ ก็จะแบ่งเป็นส่วนนั่งเล่นพักผ่อนกับโซนกินข้าวค่ะ โซนกินข้าวเนี่ยเขาก็จะวางโต๊ะรับประทานอาหารมาแบบ 2 ที่นั่ง แต่ก็ยังมีพื้นที่เหลือค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดมีเพื่อนมาเพิ่มก็เอาเก้าอี้มาเสริมได้ค่ะ
ตรงนี้
แล้วก็ตรงนี้ค่ะเขาก็จะวางเป็นโซฟา แล้วก็มีโต๊ะกลางสามารถนั่งดูทีวีได้สบายๆค่ะ อยู่ติดกับหน้าต่างด้วยได้ช่องแสงเพิ่มค่ะ
ทีนี้มาดูห้องนอนกันบ้างค่ะ ห้องนอนของห้องนี้นะคะ เขาจะกั้นแยกโซนกับห้องนั่งเล่นด้วยผนังทึบ ดังนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นส่วนตัวเป็นสัดส่วนนะคะเผื่อคนนึงจะดูหนังดูบอลตอนดึกๆ คนนึงจะเข้านอนก่อนก็สะดวกนะคะ ภายในห้องเนี่ยสามารถวางเตียงไซส์ 5 ฟุตได้พอดีพอดี ห้องมีระเบียงในตัวด้วยนะคะ ดังนั้นก็จะสามารถใช้พื้นที่ระเบียงได้เต็มที่เลยค่ะ ส่วนด้านในก็จะมีมุมแต่งตัวอยู่ด้วยนะคะ
บริเวณนี้สามารถทำเป็นตู้เสื้อผ้า 3-4 ตอนได้ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่ทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ซึ่งอยู่ติดกับห้องน้ำสามารถใช้งานได้สะดวกเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะคือห้องแบบฝ้าเพดานสูงค่ะ ซึ่งห้องแบบนี้นะคะก็จะมีข้อดีคือได้บรรยากาศที่ดูโปร่งโล่ง เพราะว่าได้ช่องแสงที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็พื้นที่แบบ double volume ค่ะ
ค่ะ อย่างห้องนี้นะคะ พื้นที่โฉนดเฉพาะด้านล่างเนี่ยจะมีขนาดประมาณ 34.5 ตารางเมตร แต่ถ้ารวมชั้นลอยแล้วเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยถึง 48 ตารางเมตรเลยค่ะ ซึ่งข้อดีของห้องแบบนี้ก็คือเวลาเราคิดค่าส่วนกลางเนี่ยเขาจะคิดเฉพาะโฉนดของชั้นล่างเท่านั้นทำให้ด้านบนเนี่ยก็จะเป็น benefit ของลูกบ้านไป เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของเฟอร์นิเจอร์นั่นเองค่ะ
ทีนี้เรามาดูที่ตัวฟังก์ชันกันบ้างค่ะ ส่วน Common Area ตรงนี้เขาก็จะวางมาเป็นแบบ Open Plan ค่ะ สามารถจัดฟังก์ชันได้หลายรูปแบบ อย่างห้องนี้นะคะก็จะได้ครัวแบบเปิดค่ะ ซึ่งก็จะดูโปร่งไม่อึดอัด แล้วก็จะได้ตัวเคาน์เตอร์มาเป็น L shape แบบนี้เลย มีพื้นที่วางเตรียมอาหารได้เยอะค่ะ
ค่ะได้ทั้งเซตล่างแล้วก็เซตบนเลยเนาะถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทานอาหาร ซึ่งในห้องตัวอย่างเนี่ยเขาจัดไว้เป็น feel แบบบาร์เนาะก็จะสามารถทำอาหารเช้าแล้วก็เสิร์ฟทานกันง่าย ๆ ตรงนี้ได้ค่ะ ถัดเข้ามาค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนนะคะ อันนี้วางโซฟาพร้อมกับโต๊ะกลางได้พอดีพอดีนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับช่องแสงด้วยดังนั้น บรรยากาศตรงนี้ก็จะดูสว่างนะคะ ส่วนระยะพื้นถึงฝ้าตรง double volume ก็จะอยู่ที่ 4.45 เมตร แล้วก็ถัดมาตรงนี้จะเป็นโซนชั้นลอย ซึ่งด้านล่างเนี่ยจะสูงประมาณ 2.1 เมตรค่ะน้องแทน น้องแทนสูงประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ 170 ค่ะ
170 ก็ยังดูไม่อึดอัดเลยนะคะ โดยห้องนอนตรงนี้นะคะ เขาจะกั้นแยกโซนด้วยประตูกระจกแบบนี้เลยก็จะได้ความโปร่ง แล้วก็ค่อนข้างเป็นสัดส่วนนะคะ พื้นที่ภายในห้องนะคะ สามารถวางเตียงไซส์ 5 ฟุต พร้อมกับตู้เสื้อผ้าได้ ตรงนี้จะมีเป็นช่องเก็บของใต้บันไดมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ห้องนี้เขาจะมีระเบียงในตัวด้วยทำให้ได้ประตูช่องแสงตรงนี้บานค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ
ถัดไปข้างๆนะคะ ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปชั้นลอยค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของห้องน้ำที่ให้สุขภัณฑ์มาครบ แยกส่วนเปียกส่วนแห้ง ใช้ร่วมกันกับพื้นที่ชั้นลอยด้านบนค่ะ มาถึงบนชั้นลอยนะคะ ชั้นนี้จะมีฝ้าเพดานสูง 2.05 เมตรค่ะ ตรงโซนนี้ก็จะวางเป็นเตียงนอนขนาดประมาณ 5-6 ฟุตได้เลยค่ะ ก็จะติดกับริมหน้าต่างนะคะ
โดยฟังก์ชันของชั้นลอยเขาจะแบ่งเป็น 2 ฝั่งเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นโซนนอน แล้วก็ฝั่งด้านในเนี่ยจะเป็นส่วนของ walk-in closet นะคะ ซึ่งสามารถวางเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งได้นะคะ โดยสำหรับห้องฝ้าเพดานสูงเนี่ยบนชั้นลอยเขาจะ built in ตู้เสื้อผ้ามาให้ด้วยค่ะ
ต่อมา one bedroom ขนาดประมาณ 27-28 ตารางเมตร ห้องนี้จะเป็นขนาดไซส์เริ่มต้นของโครงการ เปิดห้องเข้ามาจะเจอกับฟังก์ชันครัวแบบปิด กั้นด้วยกระจกบานเลื่อน ด้านข้างเป็นห้องน้ำที่มีฉากกั้นอาบน้ำ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้ ส่วน living area จะอยู่รวมกันกับห้องนอน ได้ระยะดูทีวีกว้างค่ะ ด้านในริมหน้าต่างมีมุมสามารถวางเป็นโต๊ะนั่งทำงานรับวิวได้ ติดๆกันจะเป็นระเบียง ให้เดินออกไปรับลมสูดอากาศกันได้ค่ะ
สุดท้ายค่ะกับห้อง two bed two bath ขนาดประมาณ 58 ตารางเมตร ซึ่งเป็นห้องฝ้าสูงปกติ type ใหญ่สุดของที่นี่นะคะ จุดเด่นของห้องนี้คือได้ช่องเปิด 3 ทิศทางทำให้แทบทุกฟังก์ชันมีหน้าต่างรับแสง และเปิดระบายอากาศได้ดีค่ะ เข้ามาจะเป็นโซนครัวแบบปิด กั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อน และมีหน้าต่างให้เปิดระบายอากาศสู่ภายนอกได้ ส่วนโซนนั่งเล่นด้านในนะคะ สามารถวางโต๊ะอาหาร 4 ที่นั่งแบบลอยตัว พร้อมโซฟาขนาดใหญ่และโต๊ะกลางได้สบาย เป็นห้องที่มีกระจกเข้ามุม take view ได้กว้าง และที่พิเศษคือห้อง type นี้ได้วิวทิศเหนือที่ปัจจุบันค่อนข้างโล่งเลยค่ะ อีกฝั่งนะคะเป็นห้องนอนรองที่วางเตียง 5-6 ฟุต พร้อมตู้เสื้อผ้าได้ ติดกันเป็นห้องน้ำที่เข้าได้ทั้งจากห้องนอนและห้องนั่งเล่นค่ะ ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นห้องนอนใหญ่ที่มีระเบียงในตัว ได้ช่องแสงขนาดใหญ่และมีห้องน้ำภายในห้องด้วยค่ะ และนี่คือจุดเด่นทั้งหมดของโครงการ The Base Urban พระราม 9 ต้องขอขอบคุณทางแสนสิริที่ให้พวกเราเข้ามารีวิวโครงการด้วยนะคะ โดยที่นี่นะคะเราจะมีรีวิวเวอร์ชั่นบทความให้อ่านกันด้วย ใครอยากดูแปลนครบทุกแบบ หรือว่าอยากจะทำการบ้านเพิ่มเติมก็เข้าไปอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ thinkofliving.com ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจโครงการนี้นะคะ สามารถอัปเดตข้อมูลรวมถึงราคาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ หรือจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe พวกเราทางช่อง YouTube รวมถึงฝากติดตามพวกเราทางช่องทางอื่นๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ The Sneak ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ